ฟุกุมัทฉะนะครับใจดีนะครับ แจกน้ำให้ไรเดอร์ทุกๆคนทุกๆค่ายได้ทุกคนนะครับ กติกาก็แสนง่ายนะครับ เพียงแต่เรารับ ออเดอร์นะครับของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Delivery ค่ายไหนนะครับ ถ้ามีออเดอร์ของร้านฟุกุมัทฉะนะครับ เราสามารถนะครับ ไปรับออเดอร์แล้วก็น้องๆก็จะให้น้ำฟรีมาหนึ่งแก้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับ รอยัลชาไทยหรือ รอยัลชานมนะครับ ขนาด 16 ออนซ์นะครับ มูลค่า 60 บาทนะครับ ก็จำกัด1สิทธิ์1คน 1 วัน เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับ บางคนอาจไปสาขาอื่นอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางสาขานะครับ ขอย้ำนะครับว่าบางสาขาไม่ได้ร่วมรายการนะครับ ไม่ได้ร่วมรายการทุกสาขานะครับผม ระยะเวลานะครับก็ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม 2564 ครับ ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 นะครับ ท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆ คนทุกๆท่านนะครับ ที่ สั่งฟุกุมัทฉะนะครับ แล้วก็ทำให้พวกผมไรเดอร์ทุกๆ คนทุกๆค่ายนะครับ ได้มีโอกาสลิ้มลองความอร่อยของฟุกุมัทฉะนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณทางฟุกุมัทฉะไทยแลนด์นะครับ ที่มีแคมเปญดีๆ อย่างนี้ให้กับไรเดอร์แล้วก็ลูกค้านะครับผม ฟุกุมัทฉะอร่อยจริงไม่เหมือนใครนะครับ ถ้าอยากพิสูจน์นะครับ ลอง walk in ซื้อหน้าร้านหรือสั่งผ่านไรเดอร์ทุกๆแอปทุกๆค่ายได้นะครับผม ต้องขอบคุณคุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณฟุกุมัทฉะไทยแลนด์มากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ